สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 694 หลังจากที่ชายชราแหวกฟ้าลงมาปรากฏ มันไม่ได้กล่าวคำทักทายต้วนหลิงเทียนแต่อย่างไรร่างมันโจนทะยานเข้ามาไม่พูดไม่จาด้วยภาวะอำมหิตจากท่าทางดุร้ายกระหายเลือดนี้ชี้ชัดว่ามันคิดฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตายในกระบวนเดียว ในมือของมันปรากฏหอกเจ็ดชือผุดโผล่จากความว่างพริบตาปรากฏเพลิงหลากสีลุกท่วมหอกสภาวะจี้แทงไม่ต่างใดดาวตกหล่นฟ้าป่นจะทิ่มแทงทะลวงได้ทุกสรรพสิ่งอากาศยังสถานสะเทือนแตกระเบิดเสียงดังกระหึ่ม ปง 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 เสียงอากาศระเบิดไม่ทันเข้าหูต้วนหลิงเทียนด้วยซ้ำหอกเจ็ดชือก็เจียนบรรลุถึงกลางอกแล้วใกล้ทะลวงอกเขาเป็นรูอยู่รอมร่อ ฉิบ ทันทีที่ชายชราปรากฏตัวออกมาต้วนหลิงเทียนก็จับสัมผัสได้แต่แรกแล้ว ทว่าเขากลับไม่มีเวลาตอบสนองอะไรอีกฝ่ายก็จู่โจมโถมมาด้วยพลังชั่วชีวิตหอกยาวเจ็ดชือยังพุ่งแหวกฟ้าลงมาปานมัจจุราชแทบถล่มร่างเขาอยู่รอมร่อ หลบไม่ทันแล้ว เปรียงงง เสียงสนั่นสถานหูดังลั่นฟ้าหมู่เมฆกำจายทะเลป่วนปั่นด้วยคลื่นกระแทกอันไร้กาจสาดซัดออกไปทำลายโดยรอบอย่างรุนแรง ทะเลที่เคยสงบคล้ายผจญมหามรสุมคลื่นลมคุ้มคลั่งโหมสูงเทียมเขา เมื่อคลื่นที่สันสูงเทียมเขาม้วนตลบถล่มซัดลงมายังผิวน้ำเบื้องล่างละอองฟองพลันฟุ้งพุ่งกระเซ็นพร่างฟ้าต้องสะท้อนแสงอัสดงเผยประกายระยิบระยับวับวาวม่านรุ้งยังปรากฏในหมู่ละอองทิศย้อนแสงมองไปบังเกิดเป็นความงามในห้วงพริบตา อย่างไรก็ตามจังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนกับผู้ลงมือหาได้มีเวลาหันมาชมดูความปั่นป่วนและภาพความงามที่บังเกิดขึ้นในห้วงพริบตาอันใดไม่ เพราะตอนนี้ต้วนหลิงเทียนมองไปคนไม่ต่างลูกเกาทันปลิวละลิ้วไปอย่างเร็ว ชั่วเวลาเสี้ยวพริบตาก่อนปลายหอกทะลวงกลางอกพลันผุดโผล่ป้ายศิลาออกมาจากความว่างรับหอกดังกล่าวไว้ได้ทันหากแต่พลังทำลายล้างมหาศาลย่อมไม่ได้สลายหายให้ปลอดภัยไร้เรื่องราวป้ายศิลาที่ถูกหอกซัดก็ถูกผลักดันให้กระแทกปะทะกลางอกอย่างแรงยังผลให้กระดูกหน้าอกแตกแหลกบางส่วนยังทิ่มแทงทะลุปอดไปหลายแผล ต้วนหลิงเทียนเจ็บปวดเจียนขาดใจโลหิตไหลย้อนกระอักออกปากไม่หยุดตอนนี้พลังในร่างปั่นป่วนไปหมดด้วยถูกพลังสะท้อนทำลายชีพจรพลังไปแทบทั้งตัว หากจิตใจเขาไม่เข้มแข็งและเคยเสพรับความเจ็บปวดที่ร้ายแรงกว่านี้มา เกรงว่าคงขาดใจตายไปแล้ว หลังปลิดปลิวมาได้ไม่ถึงลมหายใจต้วนหลิงเทียนที่ยังไม่สิ้นสติก็พยายามครองสติให้แจ่มใสเร่งตรวจสอบสภาพร่างกายและความพร้อมอาศัยมุมอับสายตาของผู้ลงมือนิ้วตวัดเบาๆซัดโอสถรักษาระดับราชวงศ์เข้าปากอย่างแยบคาย พลังอำนาจโอสถเริ่มแผ่กำจายไปทั่วกายในพริบตาที่มันตกถึงลำคอ อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บครั้งนี้หนักหนาถึงขั้นอวัยวะภายในยับเยินไปทั้งระบบคิดฟื้นฟูให้หายดีคงไม่อาจเป็นไปได้ในเวลาอันสั้น ไม่ได้การด้วยความเร็วในการฟื้นฟูอย่างน้อยๆข้าต้องใช้ถึง30ลมหายใจกว่าจะหายดีต้องลากถ่วงมันไว้ก่อน ในห้วงเวลาเป็นตายความคิดต้วนหลิงเทียนแล่นพล่านดั่งแสงคนตัดสินใจฉับไวสีหน้าท่าทีหวนคืนสู่ความสงบไม่ลนลาน ขอบคุณเจ้าแล้ว ก่อนอื่นใดสายตาต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังตราผนึกมารที่เหินลอยอยู่เบื้องหน้าเขากล่าวคำพึมพำออกมาเบาๆก่อนจะเก็บมันกลับไป เป็นเขาที่ตัดสินใจในชั่วพริบตาเรียกตราผนึกมารออกมากำบังต่างโล่ทานรับหอกสังหารปลิดขั้วใจไว้ได้ทันการ หาไม่แล้วเขาคงได้ตายตก หลังจากที่ตรวจสอบสภาพตัวเองเสร็จเรียบร้อยต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเปล่งพลังที่ยังพอใช้ได้หยุดร่างประคองตัวกลางอากาศหันมองไปยังผู้ที่ลงมืออำมหิตกล่าวคำออกด้วยวาจาเหน็บแนมมุมปากยกยิ้มเปื้อนเลือดะเจ้าเกาะเฉินเป่ยท่านเองก็เป็นถึงเจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับที่สองแต่กลับลอบทำร้ายรุ่นเยาว์คนหนึ่งแบบนี้หากเรื่องนี้แพร่ออกไปฟ้าดินนี้ไฉนยังเหลือที่ให้ท่านยืน ตราบใดที่ข้าฆ่าเจ้าล้างแค้นให้ลูกชายข้าได้ต่อให้ใต้ล่าประนามหยันหยามข้ามิใช่คนข้าก็จะปล่อยให้มันเป็นไป ชายชราที่ลอบทำร้ายต้วนหลิงเทียนไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับที่สองเฉินเป่ย ตั้งแต่ที่เจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับที่หนึ่งอย่างถังเจิ้งพาคนกลับไปถึงเกาะหมอกเร้นลับเฉินเป่ยที่แม้จะคิดล้างแค้นต้วนหลิงเทียนจนหน้ามืดตามัวก็ยังพอมีสติตระหนักได้ว่าเรื่องราวการรับศิษย์เมื่อสิ้นสุดเช่นนี้ถังเจิ้งคงไม่คิดคุ้มครองอะไรต้วนหลิงเทียนสืบไป อย่างไรก็ตามเรื่องที่มันคิดไม่ถึงก็คือต้วนหลิงเทียนกลับรั้งอยู่ที่เกาะป้านเยเว่ไม่ยอมกลับ นอกจากนี้มันยังได้ยินเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนมีดารุณีน้อยประหลาดติดตามข้างกาย นางยังเป็นตัวอันตรายที่ไร้กาจนักมิทราบใช้ออกด้วยวัตถุประหลาดอันใดกลับฆ่าเจ้าเกาะปะการังลำดับที่หนึ่งตายในชั่วพริบตาสิ่งที่นางใช้เสียงว่าก็เพียงกระดาษลายพู่กันเขียนอักขระประหลาดแผ่นหนึ่งเท่านั้น เจ้าเกาะปะการังลำดับที่หนึ่งพลังฝีมือมิได้ด้วยไปกว่าถังเจิ้งนายใหญ่แห่งเกาะหมอกเร้นลับแม้แต่น้อย จังหวะนั้นมันรู้สึกกดดันจนใจหนักอึ้ง อย่างไรก็ตามมันยังคงมายังเกาะป้านเยเว่แห่งนี้ และมันยังมาถึงเกาะป้านเยเว่ตั้งแต่หลายวันก่อนในที่สุดมันก็สบโอกาสเหมาะและมั่นใจได้ว่าวันนี้ดารุณีน้อยชุดเหลืองไม่มีทางมาปรากฏกายช่วยต้วนหลิงเทียนได้แน่ ข้ามิคิดเลยว่าเจ้าจักมีศาสตราวิญญาณประหลาดที่มีพลังป้องกันเป็นเลิศไว้ป้องกันตัวเช่นนั้น นับว่าเจ้าโชคดีนักที่ยังหลงเหลือลมหายใจ แต่หอกต่อไปอย่าหวังว่าเจ้าจักโชคดีเช่นนี้อีก เฉินเป่ยยิ้มเยาะเย็นชา เฉินเป่ยเจ้ารู้หรือไม่ว่าไฉนข้าต้องฆ่าลูกชายของเจ้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกไปเสียงเข้ม ตอนนี้เขายังต้องการเวลาในการฟื้นฟูรักษาร่างกายไม่งั้นในสภาพที่พลังติดขัดยากใช้ออกเต็มที่เขาไม่มีทางสู้เฉินเป่ยได้เลย เฉินเป่ย เจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับที่2ผู้นี้เป็นถึงตัวตนด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่8ถึงแม้ว่าด่านพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนจะบังเกิดความก้าวหน้าไม่น้อยในช่วง6เดือนที่ผ่านมาจนถึงจุดที่หานเฉวียนยังต้องประหลาดใจแต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสู้กับเฉินเป่ยในสภาพเจียนตายพลังแทบใช้ออกไม่ได้แบบนี้ เหตุผลอุบาทอะไรไม่ต้องกล่าวเพียงเจ้าฆ่าลูกข้าวันนี้เจ้าก็ต้องตายอยู่ที่นี่ ลูกตาเฉินเป่ยทอประกายเย็นชาอำมหิตมันเริ่มสะบัดหอกเจ็ดชือในมือพลังงานต้นกำเนิดแฝงความกระหายเลือดหลั่งไหลถ่ายเทสู่ตัวหอกมวลอากาศรอบกายสั่นสะท้าน ยามหอกจี้ชี้ลงไปทะเลเบื้องล่างยังเริ่มสั่นไหวบังเกิดระลอกน้ำแผ่ซ่านออกไปเป็นวงถี่ยิบ พลังเหลือล้นนัก เห็นฉากนี้ต้วนหลิงเทียนก็ตื่นใจไม่น้อยไม่น่าแปลกใจเลยที่มันได้เป็นเจ้าเกาะหมอกเร้นลับลำดับที่2พลังฝีมือของเฉินเป่ยผู้นี้นับว่าอยู่แนวหน้าในบรรดายอดฝีมือด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่8จริงๆถึงแม้ว่าหลังจากออกพ้นอาณาเขตของทวีปเมคาล่องแล้วการใช้พลังจะไม่ปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกอะไร แต่ต้วนหลิงเทียนยังตระหนักได้ถึงมวลพลังอันน่ากลัวที่เอ่อล้นออกมาจากร่างเฉินเป่ย เฉินเป่ยอันที่จริงก่อนที่ลูกชายเจ้าจะตาย มันได้ฝากวาจาทิ้งท้ายไว้ให้ข้าคำหนึ่ง เจ้าอยากฟังคำสั่งเสียสุดท้ายของลูกชายเจ้าหรือไม่ เมื่อเห็นว่าเฉินเป่ยกำลังจะลงมือแล้วต้วนหลิงเทียนที่แม้สีหน้าสงบแต่กลับลอบสูดลมหายใจเข้าอย่างเยียบเย็นเร่งกล่าววาจาออกไปด้วยน้ำเสียงไม่รีบไม่ร้อนหากแต่วาจานี้กลับกระตุ้นความสนใจของหัวอกผู้เป็นพ่อนัก และเป็นเพราะทีท่าสงบบนของต้วนหลิงเทียนนี้เฉินเป่ยจึงไม่ได้ลงมือทันที ว่าอะไร ลูกตาเฉินเป่ยยังไม่ลดหลั่นความเย็นชาทั้งเจตนาฆ่าฟันเปิดปากกล่าวถามเสียงเข้ม เฉินเป่ยนี่เจ้าอยากฟังวาจาสั่งเสียของบุตรชายเจ้าแน่หรือไฉนถึงได้กล่าววาจาไม่รื่นหูถึงเพียงนี้เล่า เจ้าไม่คิดหรือว่าหากอยากให้ผู้อื่นกล่าวบอกอะไร เจ้าก็สมควรแสดงความจริงใจให้มันมากกว่านี้มาตอนนี้ดูเจ้าทำเข้าท่าทางน่ากลัวเช่นนั้นเกิดข้าลืมเลือนคำสั่งเสียของลูกชายเจ้าจะให้ทำอย่างไรกัน ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกด้วยน้ำเสียงเรียบๆหากแต่หางตายังจับจ้องหอกเจ็ดชือของเฉินเป่ยตาไม่กระพริบ อะไรนี่เจ้าคิดถ่วงเวลางั้นหรือ เฉินเป่ยกล่าวเย้ยหยันออกมายามนี้ต่อให้เจ้าส่งหยกสื่อสารอันใดไปก็ไร้ประโยชน์ถึงแม้ว่าข้าจะตามหยกสื่อสารไม่ทัน แต่ข้ามั่นใจนักว่าสามารถฆ่าเจ้าให้ตายได้ก่อนที่จะมีหน้าไหนมาช่วยเจ้า หืมคิดว่าข้ากำลังถ่วงเวลาเพื่อใช้หยกสื่อสารหรือไง ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาเฉินเป่ยข้าต้องขอกล่าวเลยว่าเป็นเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้หรือว่าเจ้าต้องคิดเช่นนี้ เช่นนั้นเจ้ามีลมอันใดก็รีบผายออกมาเสีย เฉินเป่ยตะคอกกล่าว หากแต่ลูกตายังจับจ้องมองต้วนหลิงเทียนเขม็งอย่าได้คิดว่าจะเล่นอุบายอันใดต่อหน้าข้าได้หากเจ้าบังเกิดความเปลี่ยนแปลงอันใดแม้ปลายนิ้วข้าจะฆ่าเจ้าทันที รีบพูดมาลูกข้าว่าอะไร ข้าเชื่อว่าเจ้ามีพลังฝีมือสูงพอที่จะทำแบบนั้นแต่เจ้าไม่คิดหรือว่าต้องให้ข้าใช้เวลานึกบ้าง ต้วนหลิงเทียนกล่าว ตอนนี้มันผ่านไปกว่า10ลมหายใจแล้ว เรียกว่าอาการบาดเจ็บในร่างของเขาทุเลาลงไปกว่า1 ใน 3ส่วนอย่างไรก็ตามประสิทธิผลของโอสถชุบชีวิตระดับราชวงศ์ยังคงแพร่กระจายรักษาร่างกายเขาอย่างต่อเนื่อง อาการบาดเจ็บของเขาฟื้นฟูในอัตราเร็วสูงล้ำนัก แต่หากจะฟื้นฟูให้สมบูรณ์พร้อมดังเดิมเกรงว่าต้องใช้เวลาอีก20ลมหายใจ ทะเลที่เกรี้ยวกราดปั่นป่วนก่อนหน้ายามนี้เพิ่งได้สงบลง กลางฟ้าร่างต้นหลิงเทียนยังคลังคลอยอย่างเงียบงันหากแต่คิ้วขมวดเป็นปมคล้ายกำลังครุ่นคิดอันใดอยู่อีกฟากของฟ้าก็มีร่างเฉินเป่ยที่จับจ้องมองต้นหลิงเทียนเขม็งคล้ายเฝ้าดูทุกอิริยาบถของต้นหลิงเทียนไม่ให้แผลงกลอุบายอันใด มือเฉินเป่ยที่กระชับหอกยังหน่วงพลังไว้ในหอกพร้อมลงมือได้ทุกเวลา ตราบใดที่ต้วนหลิงเทียนเคลื่อนไหวผิดแปลกมันจะลงมือสังหารทันที ความอดทนของข้ามีจำกัด เมื่อผ่านไปอีก10ลมหายใจสีหน้าเฉินเป่ยที่เย็นลงปานน้ำแข็งกล่าวเตือนออกมาเสียงขรึม คำต่อมาหลังจากเรื่องนั้น ลูกชายเจ้าว่าอะไรแล้วนะ คิ้วต้วนหลิงเทียนยุ่ย่นเป็นปมปากยังพึมพำเบาๆคล้ายครุ่นคิดวาจาสั่งเสียของผู้คนอยู่จริงๆด้านเฉินเป่ยที่ได้ยินหน้าก็มืดดำลงเรื่อยๆคล้ายจะสิ้นความอดทนเต็มที ทว่ายามนี้อาการบาดเจ็บของเขากำลังจะหายเป็นปกติในอีกไม่กี่ลมหายใจแล้ว เมื่อหายแล้วเขาย่อมมีพลังมากพอจะปะทะกับเฉินเป่ย ในช่วง6เดือนที่ผ่านมาพลังฝีมือของเขาก็ก้าวหน้าขึ้นไม่น้อยเรียกว่ายังก้าวหน้าไปทุกด้านเขาเองก็คิดทดสอบพลังฝีมือของตัวเองอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เขาถึงกับมองเฉินเป่ยเป็นตัวทดสอบพลังเขา เวลา10ลมหายใจผ่านไปในพริบตาและตอนนี้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ทันทีว่าอวัยวะภายในทั้งเส้นพลังเขาฟื้นฟูเต็มที่แล้วอาการบาดเจ็บทั่วกายหายดีเป็นปลิดทิ้งยังรู้สึกเสมือนทั่วร่างเต็มไปด้วยพลังอันเอ่อล้น เจ้าหลอกข้า เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนคลายยุคลายยิคัวที่ย่นยุค่อยเผยยิ้มสยะออกมาเต็มใบหน้าสีหน้าเฉินเป่ยมืดลงทันใดใจยังบังเกิดสังหรณ์อัปมงคลประการหนึ่งพลังงานต้นกำเนิดในตัวหอกปะทุอย่างแรงความลึกล้ำยังปลดปล่อยอานุภาพเต็มกำลัง พริบตานั้นหอกเจ็ดฉือคล้ายบรรจุไว้ด้วยพลังอำนาจอันมหาศาลปานจะทะลวงกวาดได้ทุกสรรพสิ่ง คลื่นนน ต่อหน้าเฉินเป่ยที่เต็มไปด้วยโทสะแค้นลงมือแทงหอกจี้เข้ามาด้วยภาวะสังหารอย่างเกรี้ยวกราดเกาทันพร้อมลูกเกาทันพลันปรากฏจากอากาศว่างเปล่าเข้ามือต้วนหลิงเทียนหลังจากที่เขาทาบสนาวสายจนตัวเกาทันโค้งดั่งจันเต็มดวงลูกเกาทันก็ถูกปลดปล่อยออกมา เรื่องราวทั้งหมดบังเกิดขึ้นในชั่วพริบตา เมื่อหอกเจ็ดชือของเฉินเป่ยทิ่มแทงทะลวงมาถึงจุดที่ต้วนหลิงเทียนลอยร่างอยู่เมื่อครู่ร่างต้วนหลิงเทียนก็อันตรธานหายตัวไปแล้ว ท่องเกาทัน เท้าย่ำเหยียบลูกเกาทันเหินทะยานออกข้างหอกเฉินเป่ยทำได้เพียงจั่วลมดังขวับเท่านั้น อย่างไรก็ตามวิกฤตนี้ยังไม่คลี่คลาย เพราะขณะที่ต้วนหลิงเทียนท่องเกาทันออกไปเขาได้ยินเสียงแหวกสายลมจี้ดังตามหลังมาติดๆไม่ต้องหันไปมองก็รู้ได้ว่าเฉินเป่ยลงมือต่อเนื่องหมายเปลี่ยนทิศทางหอกมาทะลวงร่างเขา อย่างไรก็ตามหอกเฉินเป่ยไล่เขาไม่ทัน เป็นไปได้ยังไงกัน หลังจากที่ประตูพลังทั้งหมดไล่ตามต้วนหลิงเทียนที่ฉากหลบออกไปไม่นานหน้าเฉินเป่ยก็เปลี่ยนสีในแววตาเผยความยากจะเชื่อไฉนมันถึงได้รวดเร็วขนาดนี้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ได้ยินคำของเฉินเป่ยต้วนหลิงเทียนก็สวนคำออกไปด้วยความเย้นหยันเฉินเป่ยวันนี้ข้าอยากเห็นนักว่ารองเจ้าเกาะหมอกเร้นลับอย่างเจ้าหากไม่ลอบทำร้ายผู้คนที่แท้จะร้ายกาจถึงเพียงใด เอ้าไม่ใช่เจ้าคิดล้างแค้นให้ลูกชายของเจ้าหรือข้าอยู่นี่อย่างไรเล่ารีบมาเถอะ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใดหากแต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ท่องเกาทันเหินร่างไปที่ไหนสืบไปเพียงไปหยุดลอยแน่นิ่งห่างไกลจากเฉินเป่ยเล็กน้อยยังกล่าวท้าทายเฉินเป่ยออกมา เจ้าคิดว่าเพียงมีความเร็วเข้าหน่อย ก็คิดว่าสามารถเอาชนะข้าได้งั้นหรือน่าขันนักพลังฝีมือที่เด่นที่สุดของข้าเฉินเป่ยมิใช่ความเร็ว ได้ยินเสียงเย้ยหยันของต้วนหลิงเทียนเฉินเป่ยก็ระเบิดโทสะออกมาทันที มันคำรามออกลั่นคล้ายไม่ยอมรับว่าจะแพ้ให้ต้วนหลิงเทียนหอกเสือกจี้ออกมาอีกครามวลอากาศเบื้องหน้าคล้ายจะแยกแหวกปลายหอกชี้เล็งไปกลางใจต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามมันยังพุ่งมาไม่ถึงครึ่งทางเจ้าบอกว่าความเร็วไม่ใช่ที่สุดของเจ้างั้นหมายความว่าพลังทำลายของหอกเจ้าเป็นอะไรที่ข้าคงไม่อาจต้านได้งั้นสินะให้ข้าลิ้มรสมันหน่อยปะไร เสียงต้วนหลิงเทียนดังขึ้นอีกรอบและขณะที่กล่าวไม่ทราบว่าน้าวสอนตั้งแต่เมื่อใดหากแต่ยามนี้เกาทันคงงอปานจันเต็มดวงสายเกาทันส่งเสียงลั่นดังเอียดเอียด ขณะเดียวกันลูกตาของเขายังจับจ้องมองเข่งไปที่เฉินเป่ยที่กำลังเหินพุ่งเข้ามาพร้อมแทงหอกอย่างเกรี้ยวกราดหลังจากที่เล็งจุดหนึ่งแล้ว ศรก็ถูกปล่อยออกไป ซึม สรสีดำสนิทปานน้ำหมึกตัดฟ้าไปปานอัศนีผ่าฟาดพริบตาก็ทะลุห้วงอากาศเจียนบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายที่ว่าคือหว่างคิ้วเฉินเป่ย เพียงเสียงกระซิบของสายลมแผ่วเบาแว่วมาให้ได้ยินเฉินเป่ยก็แลเห็นจุดดำจุดหนึ่งที่พริบตาก็พุ่งมาเจียนถึงหน้ามันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตายขุ่นคลักทั่วกายคล้ายมีไอเย็นแล่นวาบบันดาลให้เกิดอาการขนพองขึ้นมา เคร่ง สิ้นเสียงกระซิบของสายลมไม่ทันไรพลันมีเสียงโลหะตกกระทบกันดังสนั่นกึกก้องไปในอากาศเป็นเฉินเป่ยที่เหินทะยานจี้หอกมาด้วยภาวะสังหารจำต้องเปลี่ยนกระบวนท่าหันมาขวางหอกป้องกันลูกเกาทันของต้วนหลิงเทียน แม้ลูกเกาทันจะถูกหอกเจ็ดชือหยุดยั้งไว้ได้แต่สภาพของเฉินเป่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีนักร่างและหอกของมันถูกพลังทำลายของลูกเกาทันซัดเข้ามาเคี่ยวกรำอย่างรุนแรง ไม่เพียงแค่นั้นกระทั่งหอกเจ็ดชือของมันยังปรากฏรอยบิ่น หอกวิญญาณกึ่งราชวงศ์ของมันกลับถูกลูกเกาทันยิงจนบิ่นทั้งรอยนั่นยังลึกนัก อย่างไรก็ตามเฉินเป่ยไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะร่างมันกำลังสถานไปด้วยอาการบาดเจ็บจากพลังสะท้อนทั่วกาย ต้วนหลิงเทียนข้ายอมรับว่าเป็นข้ามองเจ้าต่ำไป แต่อาศัยพลังอ่อนได้นี้ของเจ้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้งั้นเหรอ โอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งถูกส่งเข้าปากเฉินเป่ยอาการบาดเจ็บทั่วกายของมันทุเลาลงบางส่วนเมื่อมันดีขึ้นก็ไม่รั้งรออะไรหอกเจ็ดฉือในมือเสือกจี้ออกเบื้องหน้าปรากฏรังสีพลังฉับพลุมหอกคนหอกพุ่งทะยานแหวกฟ้าออกไปปานดาวตก ถึงแม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะเพิ่งใช้เกาทันยิงมันจนบาดเจ็บมาหยกๆแต่มันก็คิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะมันประมาทต้วนหลิงเทียนเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นสอนเมื่อครู่ก็ไม่ได้คุกคามอะไรมันมากนัก พลังอ่อนได้เพียงเท่านี้ เมื่อได้ยินคำของเฉินเป่ยทั้งเห็นว่าอีกฝ่ายยังถือหอกพุ่งทะยานเข้ามาอีกครั้งมุมปากต้วนหลิงเทียนปรากฏรอยยิ้มหยันทันใด จากนั้นไร้ความคิดหลบหลีกให้วุ่นวายเพียงยกเกาทันน้าวสอนยิงออกไปอีกครั้ง ดาวตกพิฆาต ดอกสอนนี้หากเทียบกับดอกสอนก่อนหน้าเรียกว่าแตกต่างกันอย่างพลิกฟ้าคว่ำดินมวลพลังที่บรรจุอยู่ในลูกเกาทันร้ายแรงไม่ต่างใดจากดาวตกร่วงฟ้า เคร้งงง อารามตกใจเฉินเป่ยยกหอกขึ้นมาขวางกันอีกครั้ง คลื่นกระแทกด้วยพลังอันสุดไพศาลกำจายออกอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามครั้งนี้มันไม่ได้โชคดีอย่างครั้งที่แล้ว หอกเจ็ดชือของมันที่ยกขึ้นกำบังกลับแตกหักเป็นสองเสี่ยงสัมพลังทำลายจากลูกเกาทันยังไม่สิ้นสุดสภาวะมือที่ถือหอกทั้งสองของมันถูกพลังมหาศาลป่นทำลายกระดูกจนเป็นผง ปะเป็นไปมิได้ เมื่อเห็นว่าหอกวิญญาณกึ่งราชวงศ์ของมันกลับถูกทำลายลงวิญญาณของมันก็แทบหลุดลอยใบหน้าคล้ายมีคำเหลือเชื่อขีดเขียน ทว่าความสนใจของมันก็เบนไปยังมือทั้งสองที่แหลกลงทันทีพิการแล้วชะไหนมัน ถ้าถึงไร้กาจขนาดนี้ สำหรับลูกเกาทันที่ต้นหลิงเทียนยิงมาเป็นครั้งที่สองนั้นสำหรับมันแล้วเหมือนวันสิ้นโลกก็ไม่ปาน หลังจากบรรลุความสำเร็จขั้นตอนพื้นฐานพลังทำลายของดาวตกพิฆาตกลับเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้ กระทั่งต้นหลิงเทียนเองก็ยังผงะไปด้วยแปลกใจในพลังอำนาจของกระบวนท่าดาวตกพิฆาตไม่น้อย อันที่จริงเขาเพิ่งฝึกปรือเคล็ดจู่โจมดาวตกพิฆาตของมหาเกาทันดาวตกจนบรรลุความสำเร็จขั้นตอนพื้นฐานเมื่อ3 วันก่อน ความสำเร็จขั้นตอนพื้นฐานนับว่าเป็นความสำเร็จขั้นที่สองของวรยุทธ์เซียน ในขั้นตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยังรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังทำลายของมันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลเรียกว่าพลังที่เพิ่มพูนขึ้นมาเขาใช้คำว่าถล่มทลายอธิบายได้คำเดียวเท่านั้น ไม่จริงข้าไม่เชื่อข้าไม่ยอมรับ เมื่อเฉินเป่ยมองไปยังต้วนหลิงเทียนที่แลดูสงบให้สภาวะเสมือนไร้สิ่งใดสั่นคลอนหน้ามันก็บิดเบี้ยวอัปลักษณ์นักร่ำร้องตะโกนออกมาด้วยใจที่สิ้นหวัง มันรู้ดีแก่ใจ ว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของต้วนหลิงเทียนอีกต่อไป และชั่วชีวิตนี้มันไม่มีวันฆ่าต้วนหลิงเทียนล้างแค้นให้ลูกชายคนเดียวของมันได้ ตายข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย สารเลวต้วนหลิงเทียนข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย สุดท้ายเฉินเป่ยก็คุ้มคลั่งขึ้นมาปานคนเสียสติโทสะแค้นที่กักเก็บมาเนิ่นนานปะตุออกมาจนคนเป็นบ้ามือที่แหลกเหลวกำหอกเจ็ดฉือที่หักพุ่งเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนด้วยความเกรี้ยวกราดแลกชีวิต ตั๊กแตนคิดหยุดรถม้า หลังจากที่ได้รับทราบพลังอำนาจของดาวตกพิฆาตในขั้นตอนพื้นฐานบนหน้าต้วนหลิงเทียนก็ฉายชัดถึงความมั่นใจมองเฉินเป่ยที่โถมเข้ามาอย่างคุ้มคลั่งด้วยรอยยิ้มหยัน ขณะเดียวกันเขาก็เริ่มลงมืออีกครั้ง ดาวตกพิฆาต ลูกกระทันถูกปลดปล่อยออกไปอีกคราเฉินเป่ยที่สองแขนพิการไม่อาจสกัดอะไรได้อีกสอละลวงหว่างคิ้วของมันไปง่ายดายปานมีดร้อนผ่าเต้าหู้ พริบตาต่อมาเฉินเป่ยที่หว่างคิ้วเป็นหลุมโลหิตก็เซทลาหน้าคว่ำหลังหัวปรากฏโลหิตทั้งสมองทะลักออกมาเป็นทาง ตัวตนระดับยอดฝีมือด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่8ตายในมือข้า อารมณ์ความรู้สึกต้วนหลิงเทียนเอ่อล้นขึ้นมา ตอนนี้เขารู้สึกเสมือนฝันไปก็ไม่ปาน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพียงด่านพลังข้าบรรลุจักรพรรดิขั้นที่6รวมทั้งความลึกล้ำภาษาและความลึกล้ำกระบี่ก็ใช้ดาวตกพิฆาตฆ่าเฉินเป่ยให้ง่ายดายเพียงเท่านี้ ต้วนหลิงเทียนเหม่อมองร่างเฉินเป่ยที่ร่วงฟ้าจมหายไปในน้ำยากจะคืนสติได้อยู่นาน ในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่พลังฝึกปรือของเขาก้าวหน้ารวดเร็วนักยังรู้สึกเสมือนมันก้าวหน้ายิ่งกว่าครั้งใดในชีวิต กระทั่งเขาเองก็ไม่ทราบว่าทำไม สุดท้ายจึงได้แต่บอกว่าเป็นเพราะหินเซียนกับเคล็ดวิชาก้าวมังกรจากพัสสงครามที่เขาบ่มเพาะ เคล็ดที่ก้าวมังกรเทพยาของก้าวมังกรจากพัสสิคำสังครามตั้งแต่ที่ข้าบรรลุถึงด่านพลังจักรพรรดิข้ารู้สึกว่าพลังของข้าเพิ่มพูนเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งบ่มเพาะเท่าไหร่คล้ายตัวเคล็ดวิชาจะยิ่งทรงพลังมากขึ้นอย่างประหลาด ตอนนี้ด่านพลังข้าสั่งสมเพิ่มพูนเร็วขึ้นกว่าช่วงแรกๆที่บรรลุจักรพรรดิเยอะนัก ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาวาจารำพันถึงความยอดเยี่ยมของเคล็ดวิชาบ่มเพาะก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามไม่ขาดปาก กระทั่งเคล็ดวิชาบ่มเพาะกลับชาติสามวตะที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดบ่มเพาะยังไม่อาจสั่งสมเพิ่มพูนพลังฝึกปรือได้รวดเร็วขนาดนี้ก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามยังเหนือกว่ายอดเคล็ดบ่มเพาะระดับแนวหน้าอย่างกระบี่เทพหมันไปไกลโข ต้วนหลิงเทียนกระซิบกล่าว หลังจากที่ถูกเฉินเป่ยลอบทำร้ายจวบจนสังหารมันได้ใจต้วนหลิงเทียนก็วุ่นวายไม่อาจบ่มเพาะพลังหรือฝึกปรือใดได้อีกเขาจึงกลับไปหาคู่มั่นทั้งสองแทน หากไม่ใช่เพราะใจอยากมุ่งหน้าไปดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเพื่อพบหน้าบิดามารดารวมถึงกระหายอยากพบพานการต่อสู้และเดินทางครั้งใหม่เขาเองก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่กับคู่มั่นทั้งสองของเขานักคำหญิงงามเป็นสุสานของวีรบุรุษไม่ผิดแปลกจริงๆ6 เดือนผ่านพ้นไปยังว่องไวดุจลัดนิ้วมือ อยู่มาวันหนึ่งเกาะป้านเยเว่ก็คล้ายจะบังเกิดแผ่นดินไหวเพราะแผ่นดินกำลังสะเทือนสั่นไหวอย่างรุนแรง แมงดา ต้วนหลิงเทียนซึ่งนั่งบ่มเพาะพลังอยู่ในห้องหับพลันลืมตาขึ้นมาและเหินร่างออกไปทันที ตลอดปีที่ผ่านมาเหตุผลเดียวที่เขายังรั้งอยู่ที่เกาะป้านเยเว่แห่งนี้ล้วนเป็นเพราะหวังป้า เพราะหวังป้ามันยึดครองร่างของตี้ยง นามหวังป้าเรียกว่าตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วเพราะมันเลือกจะเปลี่ยนไปใช้นามเดียวกับเจ้าของร่างใหม่ ตี้ยง ด้านนอกขุนเขาลึกลับที่ถูกอำพรางไว้ด้วยม่านหมอกรองเจ้าเกาะทั้งสามมาเหินร่างรอคอยด้วยความวาดหวัง สองตามองไปเบื้องหน้าด้วยความเคารพไม่กล้าเฉียดกรายเข้าไปแม้แต่น้อย ในที่สุดท่านเจ้าเกาะก็จักออกมาเสียที ใบหน้าของรองเจ้าเกาะทั้งสามเริ่มเผยรอยยิ้มเฉิดฉายออกมาอย่างพร้อมเพรียง เมื่อเจ้าเกาะออกจากการปิดด่านครั้งนี้พลังฝีมือของท่านต้องก้าวหน้าครั้งใหญ่ คราวนี้พวกเราต้องคว้าสมบัติจากเดรัจฉานทะเลนั่นได้แน่ ลูกตาเซี่ยวคุณเผยประกายร้อนแรงท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือนัก ใช่แล้วครั้งก่อนเป็นพราวลังฝีมือท่านเจ้าเกาะเพียงทัดเทียมกับปีศาจทะเลนั่น จึงมิอาจชิงสมบัตินั่นมาได้คราวนี้ออกจากการปิดด่านฝึกตน ปีศาจทะเลนั่นก็ทำได้แค่ส่งสมบัติให้พวกเรา ฮึม เดียรัจฉานนั่นช่างน่ารำคาญใจยิ่งนักมันมิรู้ด้วยซ้ำว่าจักใช้สมบัติอย่างไรแต่ยังกล้าปฏิเสธไม่ส่งมอบให้ท่านเจ้าเกาะมาดูกันว่าวันนี้มันจะตายยังไง รองเจ้าเกาะอีกสองคนก็กล่าวออกมาอย่างวาดหวัง หืมหืมสมบัติหรือมีสมบัติงั้นหรือ รองเจ้าเกาะป้านเยเว่ทั้งสามไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าในขณะที่พวกมันกำลังสนทนากันพลันมีร่างหนึ่งที่กำลังเหินผ่านคิดไปดูเรื่องราวในหุบเขาลึกหลังม่านหมอกหยุดฟังคำของพวกมันอย่างสนอกสนใจ เมื่อร่างดังกล่าวฟังความจบและผ่านม่านหมอกเข้ามาก็แลเห็นว่าต้วนหลิงเทียนลอยร่างรออยู่ ด้านต้วนหลิงเทียนพอเห็นร่างที่เพิ่งแหวกม่านหมอกเข้ามาก็แปลกใจเล็กน้อยเฉวียนนี่ทำไมเจ้ามาถึงช้านักล่ะ พี่ใหญ่หลิงเทียนพอดีข้าบังเอิญได้ยินรองเจ้าเกาะมันคุยกันเรื่องสมบัติอะไรนี่แหละข้าเลยแอบฟังพวกมัน ถึงได้รู้ว่าพวกมันได้พบพานกับสมบัติล้ำค่าบางอย่าง หานเฉวียนได้กล่าวออกมาด้วยท่าทางคึกคักท่าทางสนอกสนใจไม่น้อย สมบัติหรือ พอต้วนหลิงเทียนได้ยินคำนี้สองตาก็ลุกวาวขึ้นมาทันใด ในสายตาเขา รองเจ้าเกาะป้านเยเว่ทั้งสาม นั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวตนที่บรรลุจุดสูงสุดขอบเขตพลังจักรพรรดิไม่ว่าอะไรก็ตามที่พวกมันมองเป็นสมบัติสิ่งนั้นต้องมีค่ามหาศาลเป็นแน่ มันเป็นสมบัติอะไรข้าเองก็ไม่รู้นะพี่ใหญ่ แต่จากที่ข้าฟังมาเห็นว่ามันถูกปีศาจทะเลอะไรสักอย่างครอบครองอยู่ไม่เพียงเท่านั้นปีศาจทะเลที่ว่ายังมีพลังทัดเทียมกับตี้ยงอีกด้วย หานเฉวียนได้กล่าวดังนั้นปีศาจทะเลนั่นสมควรอยู่ในด่านพลังหลุดพ้นมนุษย์ขั้นต้นเช่นเดียวกับเจ้าติ้ง อย่างไรก็ตามในเมื่อติ้งมันดูดซับแก่นแท้พลังชีวิตของยอดฝีมือที่อยู่ในช่วงเวลารุ่งโรจน์ที่สุดของชีวิตต่อไป85คนแบบนี้ข้ามั่นใจว่ามันต้องสามารถทะลวงไปถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ขั้นกลางได้แน่ๆหากเจ้าแมงดามันครอบครองร่างของตี้ยงได้สมบูรณ์พลังของมันก็สมควรเท่านั้นด้วย หานเฉวียนได้กล่าวสืบต่อ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าผ่านมา1 ปีแบบนี้เจ้าแมงดานั่นสมควรครอบครองร่างตี้ยงได้สมบูรณ์แล้วล่ะ เข้าไปข้างในแล้วดูให้รู้เลยดีกว่า ต้วนหลิงเทียนหันไปชวนหานเฉวียนก่อนทั้งคู่จะเหินร่างลึกเข้าไปในเขา ครั้งสุดท้ายข้าจะพะได้ว่าแมงดามันมาซ่อนแถวแถวนี้นี่นา ต้วนหลิงเทียนว่ายยตามองไปรอบๆขณะกล่าว มันอยู่แถวนี้แหละพี่ใหญ่ หานเฉวียนได้พยักหน้านางเองก็พอจำได้ เพย ไอ้หนูกับนางหนูตุ๊กตาน้อยเจ้าข้าเซียนผู้นี้บอกไปแล้วนี้ว่านามข้าเซียนได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่นี้ต่อไปนามหวังป้ามิมีอีกคงเหลือแต่เพียงตี้ยง สิ้นคำหานเฉวียนไม่ทันไรน้ำเสียงขุ่นครึ่งหนึ่งก็ดังขึ้นกังวานไปทั่วเขายังใกล้เข้ามาเรื่อยๆไม่นานก็ปรากฏร่างสีดำแลดูแข็งแกร่งเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนกับหานเฉวียนนี่เป็นชายวัยกลางคนในชุดกระดำสนิทอย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ดังกล่าวสำหรับหานเฉวียนนี่แล้วแปลกตาไม่น้อย แต่สำหรับต้วนหลิงเทียนอีกฝ่ายไม่ใช่คนแปลกหน้าอะไร เพราะมันเป็นร่างมนุษย์ของเจ้าเกาะเตี้ยงที่เขาเคยเห็นมาก่อน แน่นอนว่าดวงจิตของตี้ยงเจ้าเกาะป้านยั่นเย่คนเก่าได้ถูกตราผนึกมารของต้วนหลิงเทียนดูดมาผนึกเอาไว้และป่านนี้สมควรถูกทำลายจนสลายเป็นสิ่งเสี่ยงในตราผนึกมารเรียบร้อย ตี้ยงที่หยุดลอยเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนตอนนี้คือตี้ยงที่ถูกหวังป้าครองร่าง คำเรียกที่มันติดปากไปแล้วจะให้เปลี่ยนเลยทันทีก็คงยาก แม้จะเจอท่าทีขุ่นขึ้นของตี้ยง ต้วนหลิงเทียนเพียงส่ายหัวเบาๆค่อยกล่าวเสียงเรียบแมงดานี่เจ้าครองร่างตี้ยงได้สมบูรณ์แล้วสินะ ตี้ยงพยักหน้ารับด้วยท่าทางไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยเพราะจนแล้วจนรอดต้วนหลิงเทียนก็ยังคงเรียกมันแมงดาเหมือนเดิม แมงดาเจ้าติ้งนั่นมันดูดกลืนแก่นแท้พลังชีวิตของคนไป85คน ตอนนี้เจ้าเองก็อยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ขั้นกลางแล้วใช่หรือไม่ หานเฉวียนได้มองถามตี้ยง ตี้ยงพยักหน้ารับ ข้าก็เคยได้ยินเรื่องมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บมาก่อน เห็นว่าพรสวรรค์แต่กำเนิดของพวกมันสูงส่งนัก ข้าอยากรู้ว่ามังกรมารอย่างเจ้าที่นับได้ว่าเป็นมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บเช่นกันหลังจากทะลวงไปถึงหลุดพ้นมนุษย์ขั้นกลางเจ้าเปิดชีพเซียนได้กี่จุดแล้ว ลูกตาหานเฉวียนได้สว่างวาบขึ้นมา ได้ยินคำถามนี้ของหานเฉวียนในตี้ยงไม่ทันได้ตอบอะไรต้วนหลิงเทียนก็หันมามองมันด้วยความสนใจใคร่รู้เช่นกัน